ปิดเทอมเนี้ยพวกข้าตั้งโปรแกรมแว้นอะไว้เพียบเลย
ดีเลย ครูขี่มอไซค์เป็น ทีนี้แหละตามทันแน่
ครูครับครูเร่งหน่อยสิครับเดี๋ยวไปไม่ทัน
เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวข้าไปรอที่เดิม
ไปได้ไงข้าไม่มีมอเตอร์ไซค์นะเว้ย
จะเข้าแก๊งมอไซค์อ่ะไม่มีรถก็อด
ว่าแต่เองอ่ะมีเด็กใหม่ไม่ใช่เหรอวะระวังจะเสียแต้มเพราะเด็กใหม่นะเว้ย
ย่าของเธอนะ ออกมอเตอร์ไซค์ให้เธอเพราะเขาอยากให้เธอบวช
แล้วตกลงจะบวชเณรให้ย่าได้หรือเปล่า
ย่าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ผมนะ
ฮะ เอ็งจะให้ย่าซื้อมอเตอร์ไซค์ให้เหรอ
ไม่อยากเติบโตมีงานมีการทำกันบ้างเลยหรือไง พวกเธอจะเอาชีวิตมาทิ้งไว้บนท้องถนนแบบนี้ไม่ได้ ไม่คิดจะเลี้ยงดูพ่อแม่ตอนแก่เฒ่ากันเลยใช่ไหม
จะบ้าหรือเปล่าย่าจะให้ผมบวชเป็นสามเณรเนี่ยนะ
ไอ้โป้งได้ข่าวว่าเองจะบวชเหรอวะ
ข้าไม่เห็นว่าไอ้พวกที่บวชเณรอ่ะมันจะไปดีตรงไหนเลย
งั้นก็ต้องบวชว่ะรับปากย่าไว้แล้ว
อสม.แจ้งมาว่ามีเด็กแว้นในหมู่บ้านโดนรถ10 ล้อชนตายหลายคนเลย
บวชเป็นเณรอยู่ในวัดดีกว่าตายอยู่บนถนน ย่าว่าผมอยากบวชหรือยังล่ะ เดี๋ยวอายุครบ20ผมก็บวชให้อีกก็ได้
ย่าน่ะไม่อยู่รอจนถึงวันที่เองมีอายุครบบวชพระหรอกนะ เพราะไม่รู้ว่าย่าจะมีชีวิตอยู่จนถึงวันนั้นหรือเปล่า